อันนี้นะคะกวนอูที่เราอบไว้สองตอนนี้ผ่านมาสองสัปดาห์ เราแอบส่องมันดูแล้วมันมันมันงอกแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันค่ะ
มาดู
เปิดดูได้นะคะผ่านมาสองสัปดาห์เองนะคะ ที่เราผ่าหัวให้เพื่อนๆดูนะ นี่ค่ะ ตอนนี้มันขึ้นมาแล้ว
งอกแล้ว
นี่ค่ะ เต็มเลย นี่ นี่ค่ะหัว ที่เราปักปักไว้
งอกหมดแล้ว
ที่เราผ่าหัวนะ งอกเต็มเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ มันงอกแล้ว
อืม
นี่
พาดี
นี่ค่ะ จากที่เราผ่าแล้วมันงอกออกมาเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ แทง แทงยอดออกมาแล้ว
อันนี้พาสามารถพาได้ไหม
นี่ค่ะ มันงอกออกมา
มัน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 มีหนอนอะไรอัน
มีรากผ่าได้อีกนะคะ นี่ อันนี้คือวิธีดัดแปลงเพิ่มเติม งอกแล้วผ่าอีก แล้วก็งอกอีก แล้วก็ผ่าอีก ต่อ อันนี้ให้เพื่อนๆดูนะคะว่าสองสัปดาห์
ให้มันยาวขึ้นมาอีก
สองสัปดาห์เราก็ได้ ต้นที่ผ่าหัวแล้วนะคะ โอเคค่ะ อ๋อ ต้นแข็งแรงแข็งแรงก่อนนะคะสามนิ้วค่อยแยกใส่กระถางอีกที
อืมค่อยแยกใส่กระทะ
ตอนนี้มันออกแล้วผ่านมาสองสัปดาห์เองค่ะ
ไม่ต้องไปสร้างตู้อบไม่ต้องอะไรใช้ถุงพลาสติกนี่แหละอบ เป็นการประหยัดงบประหยัดลงทุน
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้นะคะ เราจะมาเปิดถุงบอนกวนอูกันค่ะ หลังจากที่เราทำการผ่าหัวแล้วก็อบไว้นะคะ ผ่านมาสามสัปดาห์ค่ะ ยี่สิบเอ็ด วันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มเห็นแล้วนะคะ นี่ เป็นต้นๆแล้วค่ะ เรามาแกะกันค่ะ นี่เราอบไว้นะคะ ตอนนี้เป็นต้นแล้ว ก็สามารถเอาออกมาแล้วก็แยกใส่กระถางได้เลยค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะ มีสีแดงด้วย นี่ค่ะ นี่ สวยงามมากๆค่ะ ตอนนี้คือต้นเขาแข็งแรงแล้วนะคะ นี่ แตกหน่อมาแล้วจะเป็นต้นแล้วค่ะ เตรียมดินแล้วนะคะ
ถือไปเสียง
อืม อันนี้คือต้นที่เรา
ผ่า
ผ่าหัวแล้วก็อบทิ้งไว้ตอนนี้ยี่สิบ นิดๆนะคะ ยี่สิบกว่าวันแล้วนะคะ เราก็จะทำการ เอามาลงกระถางนะคะ
แยกปลูกเลย
แยกปลูก อันนี้เป็นบอนสีกวนอูนะคะ ขนาดต้นเล็กแล้วสีเขายังออกแล้วนะคะ นี่ สีแดงสวยงามมากค่ะ นี่เลยออกแล้ว อ้าว แล้วก็ค่อยๆแคะออกมานะคะ
หนักมันยาว
นี่ได้ต้นนี้มานะคะ ต้นที่เราผ่าหัวนี่เห็นค่ะ ยังเป็นรอยผ่าหัวอยู่เลยนะคะ แล้วนี่เขาก็ออกหน่อแล้วก็มีรากแข็งแรงแล้วด้วย ยาวมากค่ะ นี่ค่ะ กวนอู นี่พร้อมลงดินค่ะ ดินเราก็เตรียมดินเสร็จแล้วก็เอามาใส่เลยนะคะ ดินผสมนะคะ เพื่อนๆสามารถดูได้ที่คลิปสูตรดินผสมปลูกนะคะ นี่ค่ะ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเสร็จ ได้หนึ่งต้นนะคะ เราก็จะปลูกต้นหันไปแล้วค่ะ นี่นะคะ นี่ แล้วก็กลบๆนะคะ เสร็จเรียบร้อย
วิธีแคะนะคะ ตื่นมา
หยิบมาได้เลยนะคะ
อันนี้ ในแง่งเดียวมีสอง
ไหน
มีแล้วล่ะ มีสามสาม
ผ่าได้อีกเหรอคะ
พาอะไรอีก
นี่นะคะ ถึงเราจะมันมีเห็นไหมคะ ต้นเล็กๆ
อืม
นี่ค่ะมีหน่ออีกนะคะ
พาได้อีก
จากที่เราผ่าหัวแล้วนะคะ แล้วมันงอกออกมา เราก็สามารถผ่าได้อีกนะคะ นี่ค่ะ ผ่าไปอีกนะคะ
ก็มีรากลงปลูกเลย
เพราะว่ามันมีรากก็สามารถปลูกได้เลยนะคะ นี่
อืม
ได้อีกแล้วหนึ่งต้น จากหัวเมื่อกี้ก็ได้ประมาณสามต้นนะคะ
อืม อืม
นี่คืออะไรเอ่ย หน่อ
อืม หน่อไม้
หน่อที่พร้อมจะออกอีกต้นหนึ่งนะคะ
จุก
อืม
พริกหอย
อันนี้นะคะคือ ที่เราผ่ามันเกิดหน่อเยอะเลยนะคะ
นอน
เนี่ยค่ะ เล็กๆ ที่มีชี้อยู่นะ
สาม อืม
นี่มันออกเต็มเลย เราก็เลยจะแยกนะคะ มันมีสองต้นด้วย เราแยก แยกต้นหน่อมันอีกทีนึงนะคะ
เราจะปืนเองจะเลยเหรอ
อืม
เออ
เพื่อให้มันแตกเข้าไปอีกนะคะ เอามีดปลายแหลมนะคะ ค่อยๆแซะเข้าไปนะคะ นี่ค่ะ ก็จะแยกได้เป็นสองต้น ก็ลงปลูกเลย
อืม
นี่ค่ะ โอ้ย มีแมลงด้วยนะคะ ดินเราสมบูรณ์มาก <laughs> นี่ ได้เยอะเลย นี่นะคะ ระหว่างที่เราเอาต้นที่แข็งแรงออกแล้วนะคะ มันยังมีหน่อนะคะ ที่ยัง ออกแตกยอดอยู่นะคะ ยังไม่เป็นใบนะคะ อยู่ เราก็ยังไม่เอาออกมานะ เราเอาเฉพาะที่ใบมันแข็งแรงแล้วนะคะ อันนี้ก็อบไว้ต่อนะคะ